อาจารย์เจมส์คลอง6ดูไปด่าไป หมอดูคิวทอง สักลายมือเศรษฐี พลิกชีวิต เปลี่ยนชะตาเป็นรวยเป็นปังจับเงินล้าน สำหรับอาจารย์เจมส์คลอง6เจ้าของฉายา ดูไปด่าไป ปังจนเรียกได้ว่าอาจารย์เจมส์คิวทอง ที่วันนี้ใครสายมูเตลู ต้องมารู้จักอาจารย์ เสริมเสน่ห์เสริมดวง ถึงขนาดปิ๋มซีโฟ เจนโบซูเปอร์วาเลนไทน์ ก็อตสุทธิรักษ์ เมษาวงศ์เทวัญ ดารานักแสดงนางงาม คนดังในวงการ พร้อมนักธุรกิจแถวหน้าเมืองไทย ต้องมาต่อแถวเสริมดวง เสริมความปัง แถมงานนี้ อาจารย์ยังเสริมความเฮงด้วยการสักลายมือเรียกทรัพย์ เสริมเส้นหนุนดวง เพิ่มความปัง สักลายมือเศรษฐี พลิกชีวิตเปลี่ยนชะตา จากตกอับเป็นรวยปังจับเงินล้าน ซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้เรื่องสักลายมือต้องยกให้อาจารย์เลยที่เดียว ซึ่งงานนี้อาจารย์เจมส์จะปังขนาดไหนไปฟังกันเลยครับ
ตอนนี้นะคะเรามีทั้ง3ศาสตร์นะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องดูดวง ปรับฮวงจุ้ยปรับโงเ่เฮงใบหน้า แล้วก็ตอนนี้เรามีเกี่ยวกับเรื่องลงหน้าหน้าทองอยู่แล้วนะคะ ที่กำลังปังที่สุดตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องลงหน้าหน้าทอง แล้วก็สักลายมือเรียกทรัพย์นะคะ ที่ทุกคนก็ต้องมาสักที่นี่นะคะกับคนดังๆ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ว่าไป
นี
นี่ไง
นะคะนี่
เห็นไหม
่
ตื่นเต้นค่ะ <laughs> ไม่คิดว่า ทุกคนจะให้ความสนใจเยอะขนาดนี้ ก็มันเป็นด้วยเขาเรียกว่าพูดกันปากต่อปากดีกว่า สมมุติคนนี้ทำแล้วรู้สึกดี คนนี้ทำแล้วรู้สึกได้ คนนี้ทำแล้วรู้สึกสำเร็จ แล้วคนนี้ทำแล้วได้จับเงินแสนเงินล้านอย่างเงี้ย หรือว่าธุรกิจหรือว่านักร้องคนดังอะไรเงี้ยทำให้แบบ ก็มากันเยอะมากขึ้นนะคะ
ก็
แต่อาจารย์เจนได้ยังไง
ค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่เมตตา สักทั้งลายมือค่ะแล้วก็ลงนะแล้วก็เปิดดวงให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยขอบคุณพี่ๆน้องๆนักข่าวด้วยนะคะที่แนะนำมาหลังจากที่พี่ๆน้องๆนักข่าวแนะนำดาราดังๆมา
เยอะเยอะเยอะ
แบบว่าให้อาจารย์ลงนะด้วยแล้วก็ทำเปิดดวงเปิดอะไรให้เยอะแยะมากเราก็แบบว่าอุ้ยตายแล้วทำไมน้องๆไม่พาเราไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้องๆก็ได้พามาแล้วก็พบกับความปังจริงๆค่ะวันนั้นสักมือไปเปิดดวงไปแล้วก็อาจารย์ลงนะไปพูดแล้วขนลุกจริงๆค่ะตื่นเช้ามางานเข้า
อ๋อ
งานเข้าดีแล้วก็เงินเข้าดีจากที่มันจะต้องไปดิ้นรนเพื่อที่จะต้องได้มาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆผู้ใหญ่ก็โทรมาให้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันเป็นงานแบบงานใหญ่ที่เราไม่คาดคิดว่าจะได้ขอบพระคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ปกติก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสมูเท่าไหร่ค่ะ ส่วนมากก็จะไหว้ครูประจำปีในทุกๆปีค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า ครั้งนี้ก็ เรียกว่าเป็นครั้งแรกแหละที่ได้มีโอกาสมามูแบบจริงจังนะคะ กับอาจารย์เจมส์เพราะว่าคุณครู ให้ความเมตตาอาจารย์เจมส์ให้ความเมตตาโบนะคะ ได้มาลงหน้าทองแล้วก็มาสักเสริมทรัพย์ค่ะ ส่วนหนึ่งมีความเชื่อมั่นกับอาจารย์มากๆเลยค่ะ เพราะว่า เข้าไปดูเพจอาจารย์แล้วก็ได้รับคำบอกต่อจากพี่ๆหลาย ๆ คนด้วยค่ะ
ปกติเป็นคนไม่เชื่อ
อืม
แต่กอนตี้
ค่ะ
แนะนำให้มา แล้วบอกว่าก๊อตเคยมีช่วงที่ก๊อตล้มไปช่วงโควิดแรกๆ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่เคยเชื่อจนแบบอ่ะอาจารย์มาเราลองของอาจารย์เลย
อืม
อาจารย์จะมีจริงไหมอ่ะขอ10งานได้ไหมขอ5งานได้ไหม
อืม อืม
มาเกินกว่าที่เราขอด้วยแล้วกลายเป็นว่าเรากลับมายืนได้อีกรอบหนึ่งแล้วมาวันนี้มาเนี่ยตั้งแต่มานี่จุกเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่อิ่มขนมจีน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เยอะขึ้นครับผม
ค่ะนี่ต้องถามคนนี้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ยังไงพี่
สายลิเก
ใช่
มูมีความมูอยู่แล้วแล้วต้องถามน้องว่าทำไมถึงได้เลือกที่จะมาลงนะแล้วก็เปิดดวงกับอาจารย์เจนอีกคะน้องเมษาวงศ์เทวันค่ะ
ค่ะ เออ ค่ะ น้องเมษา
สวัสดีค่ะ ก็ พอดีก็เป็นสายมูอยู่ด้วยค่ะ แล้วก็ได้เข้าไปดูในเพจของอาจารย์นะคะ แล้วก็รู้สึกมีความศรัทธามากค่ะ แล้วก็
เห็นคนอื่นเขาปังใช่ไหม
ใช่ค่ะ เห็นหลายๆคนปังมากค่ะ
เลยอยากมา
ก็เลยอยากจะมาค่ะ แล้วก็ด้วยแม่ปิ๋มชักชวนมาด้วยค่ะ หนูมีครูอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ อยากเสริมให้ตัวเองปังขึ้นมากกว่าค่ะ
ค่ะอืม
พอนั่งให้อาจารย์ลงนะไปเมื่อสักครู่นี้ก็รู้สึกขนลุกนะ
ค่ะ
แล้วก็แบบ เชื่อว่าจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น
ของเจนก็ทำครบทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็สักด้วยนะคะสักมือเรียกทรัพย์
อืม
ต้องบอกว่าต้องขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่เมตตาแล้วก็ขอบคุณแม่ปิ่มด้วยนะคะ ที่ชักชวนเรามา ต้องบอกก่อนว่าเจนเนี่ยก็เชื่อเรื่องสายมูอยู่แล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้แบบมูจริงๆจังๆอย่างที่น้องโบบอกวันนี้ก็ได้โอกาสจากอาจารย์เจมส์แหละค่ะ ให้เมตตาเนาะแล้วเชื่อว่าทุกๆอย่างอ่ะปังแน่นอน เพราะว่าติดตามอาจารย์อยู่แล้วด้วยค่ะ
ตอนที่อาจารย์เปิดดวงลงนะให้อาจารย์ถามว่าไปอะไรนะ
อาจารย์ทักเลยว่า
ไปบนที่ไหนมาบ้างแล้วอาจารย์รู้ได้ไงว่าเธอไปบนที่ไหน
ต้องไปบนที่ไหนมาบ้าง อาจารย์ใช่อาจารย์รู้ได้ไงเพราะว่าเจนเนี่ย คือเป็นคนที่แบบเหมือนปากเร็วอะไปไหว้พระที่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยชอบบน
อืม อืม
เป็นอย่างนี้จริงอาจารย์พออาจารย์ทักปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยรู้ได้ไงอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเธอก็ไม่แก้แล้วอาจารย์รู้ได้ไงว่าเธอไม่แก้
อาจารย์ก็บอกว่าติดสินบนอยู่ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เลยแนะนำให้แบบว่า ให้ตั้ง กลางแจ้งค่ะแล้วก็บอกกล่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวจะมาหาอาจารย์อีกใช่ไหม
เดี๋ยวจะมาหาอาจารย์อีก15 วันแล้วจะมาใหม่ค่ะเพิ่มความปังไปอีกค่ะ
ก็ตอนนี้ต้องเขาเรียกว่ามันศึกษาได้นะอันนี้ศึกษาได้สัมผัสได้นะคะแต่ละคนก็ต้องลองมาสัมผัสดูแล้วก็ศึกษาดูว่ามันจริงหรือไม่จริงบางเขาเรียกว่าให้ดูดีกว่าอย่างน้องก็ดูจากเพจก่อนที่จะมาเพราะฉะนั้นทุกคนมันศึกษาได้ค่ะเปิดเข้าไปดูสักนิดดูสักหน่อยว่ามันเป็นยังไงเขามีตัวตนจริงหรือเปล่าในนั้นแล้วเขาทำอะไรบ้างให้กับใครมีความสำเร็จบ้างแค่นั้นเลยนะคะบอกเลยบางครั้งทั่วไปมันก็เห็นเนาะแต่ว่ามันต้องดูที่ความสำเร็จของแต่ละคนว่าที่คนมาแล้วทำไมเขาถึงมาซ้ำกันที่นี่
แล้วก็เราต้องมีวาสนาต่อกันนะคะ
ใช
ใช่
่
จริง
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเอาจริงๆเราเป็นแวดวงเดียวกันด้วยซ้ำนะงงมากเพราะว่าน้องคนหนึ่งก็รู้จักเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะแล้วก็มาเพิ่งโทรคุยกันเมื่อกี้นี้ว่าอ่ะที่นี่ของจริง
ใช่เมื่อกี้น้องโทรสายมาเลยว่าเฮ้ยที่นี่ของจริงนะบอกเลยว่าที่นี่ของจริงมากๆเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่า
น้อง พี่โบที่นี่ของจริงใช่
เอาละต่อไปนี้เราต้องปังมากกว่านี้ค่ะ
จริงๆเราเห็นตามหน้าเพจก็มีหลายที่แต่
ใช่ หลายที่แต่วันนี้เรามั่นใจที่นี่
มันอยู่ ที่บุญและวาสนาใช่
ใช่ค่ะวาสนาที่ทำให้เราได้เจอกับอาจารย์
ใช่ครับ
ได้เจอกับอาจารย์
เจมส์
ที่เพจเลยค่ะเพจหมอเจมส์คลอง6ดูไปด่าไปนะคะ
นั่นนะ
อ่ะหรือจะไปเพจสำรองก็ได้ก็แล้วเพจ
ยังไงว่าไปที่ไหนสิ
อาจารย์เจมส์ณนาคทองนะคะสำนักณนาคทองนะคะได้ค่ะสองเพจนี้เลยนะคะเพจอื่นปลอมนะคะ
ครับ ครับ
<laughs>